Somewhere far away.
โอเคครับ วันนี้ก็พบกับช่องไนท์ หรรมน้อยอีกเช่นเคยนะครับผม ก็คือช่องเก่าก็คือผมได้ลบไปแล้วนะครับ ไม่ใช่ลบเราได้ขายไปแล้ว ก็คือผมอยากลองทำใหม่ดูนะครับ ว่ายอดวิวมันจะขึ้นไหมก็คือช่วงนี้ผมอยากหันมาเล่นแบบเสื้อผ้าวินเทจบ้างนะครับ ก็คือช่องนี้ผมจะทำประมาณแบบว่ายังไงอะถ่ายทุกอย่างอะถ่ายกับรถแบบเสื้อผ้าแบบไปเล่นแต่ผมก็จะถ่ายนะครับ แบบผมจะแบบมีทุกอย่างให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็กำลังจะไปรับสาวนะครับ มากับไอ้ต่อไอ้ต่อก็ไปรับอีกคนนึง มากับมันนี่เห็นไหม ก็คือมากับรถเวฟ 125S ตัวนี้หัวเถิกนะครับ เป็นสีเขียวอะไรวะ <laughs> ไม่รู้เขียวอะไรก็คือแบบเขียวดำอ่ะ จะดูสีดูทรงมันก่อนนะให้ดูทรงมันก่อนนะ เดี๋ยวถ่ายรถก่อนถ่ายรถก่อน ให้เขาดูทรงรถก่อนขยับไปดิเอา หลับเลย นี่ทรงก็จะประมาณนี้นะก็ผมจะไปรับสาวแล้วก็กลับเข้ามาบ้านแล้วก็ไอ้เขตมันจะเอาคันนี้ไปลองอีกนะ ก็คือผมเอาไปรับสาวก่อนแล้วกัน นี่มันจะเป็นสภาพแบบนี้ แบบนี้แบบนี้ท่อ S นะครับ ไปเลยกันดีกว่าเดี๋ยวสาวรอนานแล้วตอนนี้ อันนี้ก็คือ มันมีพี่ในบ้านนะครับ ผมก็ได้ซื้อมาเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือซื้อมาก็คือเอามาขับเลย <laughs> ก็พี่แกมาต่อใบขับขี่นะครับ อยู่นครพนมก็คือพี่แกไปทำงาน แล้วเอาแฟนอยู่บึงกาฬนะครับ ผม แกเลยมาต่อใบขับขี่ผมก็เลยยืมแกมาขับมารับสาวดู แบบ เผื่อว่ามันจะโก้เหมือนคนอื่นเขานะครับ ไอต่อมันหมอบไปแล้วเฮ้ย ขับไม่เป็นว่ะ คลัตช์เท้าขับไม่เป็นนะ ขับไม่ค่อยถนัดนะมีแต่ขับคลัตช์มือนะ อันนี้น่าจะเป็นลูก59นะครับ พี่เขาบอก แต่พี่เขาบอกไว้ เขาไม่บอกคนอื่นบอกแต่ผมคนเดียว <laughs> แต่คลัตช์มันอยากลอยนิดหน่อยนะ ผมว่านะ สาวทำรายงานมันจะมีสาวไหมเนี่ย รับอยู่ใกล้ๆนี่มันจะถึงนั่นเนี่ย <laughs> แม่รับไกลนะ ไม่รู้มันวิ่งได้เท่าไหร่ GPS ไม่ได้วัดกลัวรถที่แกพัง แต่แล้วคันนี้ แบบอะไรรถเขาปั้นมารถในร้านเขาปั้นมาขายนะครับเขาปั้นขายเลย ได้มา18,000พี่เขาบอก แต่สภาพผมว่าได้อยู่นะคุ้มอยู่18,000เพราะว่าแต่งเองผมว่าเกินนะเขาเก็บหมดใหม่ทั้งเกือบหมดคันน่ะ ดูดิ ขับไม่เป็นว่ะ ถ้าทำขับไม่เป็น จะถึงแล้วเนี่ยใกล้ๆเอง เหมือนบิดไม่ออกเหมือนพ่อมันอั้นนะทุกคน บิดต่อไปได้ทุกคน ผมว่านะมันจะอั้นแหละผมว่านะ เดี๋ยวผมเข้าเลนในหน่อยนี่แหละบ้านนี่แหละมันมาหาเพื่อนมันนะ มาทำรายงานนะทุกคน แต่ผมขอเข้าในว่ะเห็นหน้าสาวสัดดิสัดสัดไอ้สัตว์ ชัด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 โอ้ยอะไรวะซอเสือกับซอช้างซอช้างอีกแล้วซอช้างอะ <laughs> อะไรวะ พูดไม่ค่อยคล่องเลย ไปน้องขึ้นรถ ไปไปดี
เจเปอร์
ฮะ
มึงห้ามลูกเดี๋ยวจะปูเจเปอร์
ได้รับมาแล้วก็คือแบบใส่ชุดนักเรียน <laughs> เขากลัวกระโปรงเปิดให้ผมนั่งทับนะ ก็คือเพื่อนผมเหมือนเดิมละ ชื่อน้อง เคยออกมาขับครั้งแรกนะเนี่ยก็คือได้เมื่อวานนี่แหละ ขับเร็วก็ไม่ได้กลัวกระโปรงมันเปิด เดี๋ยวผมว่าจะรับเดี๋ยวผมว่าจะไปดูสาวหน้าโรงเรียนเก่าผมอยู่นะแบบใครที่ติดตามแต่ก่อนน่าจะเห็นนะว่า แบบผมทำแบบไหนบ้างนะครับ อ๋อมันเดาอ่ะ ยานอย่าง เอาตีนอก <laughs> คือเขากลัวนะผมโค้งเมื่อกี้ ขับแรงก็ไม่ได้ <laughs> มันกลัว มันใส่กระโปรงไง <laughs> เลยไม่ได้บิดเลยทีนี้ไม่บิดเมื่อกี้ เครื่องร้อนว่ะเห็นไหมมันเหยียบเครื่องร้อน เดี๋ยวผมจะทำคลิปลงเรื่อยๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวเพราะว่ามีคลิปแบบไหนก็ติดตามกันก่อนนะ ผมเพิ่งทำใหม่เดี๋ยวผมขึ้นเดี๋ยวแบบ ยังไงอะผู้ติดตามประมาณ 4-5 คนมั้งผมเพิ่งทำใหม่ ว่ามีสาวข้างหน้าเลยนี่ <laughs> เฮ้ยสาว โอ้โห เขาสอบโอเน็ตป่ะ เขาเฮ็ดยังคือไปโรงเรียนจ้ะ
ฮะ
เฮ็ดยังจ้ะคือไปโรงเรียน
ไปชอบโอเน็ตไง
อ๋อ ก็คือไปสอบโอเน็ต <laughs> ทำไมผมรู้วะ ผมว่าจะไปปัดฉิมโรงเรียนอยู่แต่ว่าจะไปถ่ายคลิปเลย อย่าลืมติดตามกันนะ ใครเข้ามาดูครั้งแรกก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะเป็นกำลังใจทำคลิปไปเรื่อยๆนะก็คือแบบผมไม่ค่อยลงคลิปนะครับ ไม่ใช่ว่าอยากลงอยู่นะครับแบบมันแบบเหมือนว่า อะไรอ่ะเหมือนมันไม่มีผมอยากถ่ายรถผมก็ไม่มีรถขับอ่ะมีแต่ X-Max คันเดียวนะ ดูดิ ผมมาอยากมีรถพวก125อยู่ กับพวก110นะแบบกระแสช่วงนี้มันมาแรง แต่มันมีงบไงมันไม่มีตังค์ ไล่ทำเหมือนเขาไม่ได้ อันนี้มันใกล้จะถึงบ้านแล้วนี่ทางเข้าแล้วนี่ มันใกล้ๆเองไม่ให้มารับแต่ผมก็แบบกลัวไม่มีคลิปลงนะ ก็ลงให้เพื่อนๆดูก่อน เพื่อนๆน้องๆพี่ๆนั่นแหละ ในรีสอร์ท เข้าไหม <laughs> เฮ้ยบ้าเอ้ ย งั้นคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับนะ ก็ ผมไม่มีอะไรมากก็คือผมมาถ่ายลงไว้เฉยๆนะครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจทำคลิปด้วยนะครับทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็กดไลค์กดแชร์ผมด้วย คลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปแค่นี้ละกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอยากรู้อะไรอยากให้ทำคลิปอะไรก็เมนมาบอกได้นะครับแต่ผมจะทำตาม FC หรือว่าคนดูพี่ๆน้องๆเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเจอกัน นะครับ